สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับอาจารย์นี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องของระบบสืบพันธุ์เพศเมียนะคะ หรือว่า female reproductive system นะคะ ก็วันนี้อาจารย์ใหญ่เราเป็น rabbit นะคะ เป็นกระต่ายเพศเมียนะคะ ก็จะมาดูเรื่องของส่วนที่เราเรียนไปแล้วเนาะ วันนี้เราเปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นส่วนอกที่มีหัวใจแล้วก็มีเนื้อเยื่อปอดอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของท้องเนาะ มีตับ มีกระเพาะ มีพวงลำไส้อยู่ เราก็จะมาดูว่าในส่วนอวัยวะที่อยู่ในแนวช่องเชิงกรานนะคะ ในแนวช่องเชิงกรานเนี่ยมีส่วนของระบบเพศอยู่ ซึ่งกระต่ายตัวนี้เป็นระบบเพศเมียนะคะ ก็จะมาดูแต่ละอันของเขานะคะ เราจะเห็นว่าตำแหน่งที่เราเรียนนี่คือไตนะคะ เราจะเห็นว่ามีอวัยวะลักษณะเป็นก้อนเห็นไหมคะ เป็นก้อนอย่างนี้นะคะ นี่กลมๆนะคะ เหมือนเม็ดถั่วแดงนะคะ เห็นสองข้างนะคะ ก้อนนี้กับก้อนนี้เห็นไหมคะ อยู่ใกล้ๆกับไตนะคะ เราเรียกอวัยวะที่เป็นก้อนนี้นะคะ ว่าโอวารี่หรือว่ารังไข่นะคะ เห็นไหมสวยเนาะ ที่เป็นก้อนอย่างนี้นะคะ ว่ารังไข่นะคะ ตัวรังไข่เนี่ยก็จะมีเยื่อที่ยึดติดกับตัวผนังช่องท้องนะคะ เราจะเรียกว่ามีโซวาเรียมนะคะ ก็คือหุ้มรังไข่ไว้นะคะ ต่อจากตัวรังไข่จะมีท่อ พอดีตรงนี้ขาดแล้วเนาะ จะมีท่อเนาะ เห็นนะคะ นี่ท่อที่เข้ามาตรงนี้นะคะ เราเรียกท่อตรงนี้นะคะว่า oviduct หรือว่า ท่อนำไข่นะคะ oviduct ถัดจากตัว oviduct ก็จะเป็นตัวของมดลูก หรือเราเรียกว่า uterus นะคะ ซึ่งตัวของกระต่ายเนี่ยจะมีลักษณะมดลูกเป็นแบบนี้เนาะ bicornual นะคะเขามีลูกหลายตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น horn of uterus นะคะ หรือว่าปีกมดลูกนะคะ เราก็จะเห็น horn of uterus สองข้างเห็นไหมคะ มองแล้วมองแล้วดูเหมือนตัว Y นะคะ เห็นไหมคะ มองแล้วดูเหมือนตัว Y เนาะ แล้วก็พอหลังจาก horn of uterus ปุ๊บ ก็จะมาเข้าสู่ตัวตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงที่ตรงที่อาจารย์นี้เปิดผ่าเนี่ย จะเห็นมีกล้ามเนื้อหนาๆขึ้น ถูกไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น กันนะคะ แป๊บหนึ่งโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นลักษณะหูรูด หรือว่าเราเรียกว่า